All student get 2/2 สวัสดีค่ะ นิกกี้นะคะ โอเค All student get 2/2. Put your hand together and say good morning, teacher. One, two, three.
Good
Good morning, teacher.
morning, teacher.
Good morning to all students. How are you today, students?
I
I am fine.
am okay.
I am fine. I am okay. Very good ค่ะ student นะคะ Today we are going to learn subject science นะคะ science แปลว่าวิชาอะไรคะลูก
วิทยาศาสตร์
ค่ะ
วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ teacher ปุ๊กปิ๊กขอนำเสนอหน้าจอสักครู่นะคะ Wait a minute นะคะ เด็กๆโฟกัสที่หน้าจอ PowerPoint ของเราเลยนะคะ โอเค เด็กๆมองเห็นหน้าจอ teacher ไหมคะลูก เห็นไหมคะโอเค
เห็นค่ะ
very good ค่ะ student นะคะ
เห็นค่ะ
What day it is today, student? Today is
Monday the 6th
Monday the
the
of
6th
6th of
September.
of
September
September 2021.
2021.
21.
Very good ค่ะ Yogurt spell Monday ค่ะลูก M
Monday, Monday.
วันจันทร์ very good ค่ะนะคะ กระเป๋าตังค์ spell September ค่ะลูก S
September September.
September แปลว่าเดือนกันยายน very good ค่ะ กระเป๋าตังค์นะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 6 กันยายน 2564 นะคะ Today we are going to learn subject science. Science แปลว่าอะไรคะลูก S C I E N C E แปลว่าวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ
วิท
พบกับ teacher ปุ๊กปิ๊กใน
ยาศาสตร์
Science class นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ Topic นะคะ Topic แปลว่าอะไรคะลูก T O P I C Topic แปลว่าแปลว่าอะไรคะหั
วี หัวข้อ
วข้อ very good นะคะ หัวข้อการศึกษาพืชดอก เด็กๆรู้จักพืชดอกไหมคะ รู้จักไหมเอ่ย พืชดอก พืชประดับ ไม้ดอก ไม้ประดับนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่1นะคะ พืชดอกรอบตัวเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆสังเกตซิมองไปรอบๆบ้านเราซิว่า
ลองดีกว่าไม่ลอง
มีดอกไม้อะไรบ้างนะคะ
ไม่ลองก็ งง
ดอกกุหลาบ
พืชที่มีดอก very good ค่ะที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ แม่เราปลูกอะไรไว้บ้างนะนะคะ จุดประสงค์เนี่ยเพื่อสำรวจแล้วก็ระบุชื่อพืชนะคะนะคะ พืชดอกเนี่ย หมายถึงอะไรลูกหมายถึงพืชที่เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วเนี่ยจะมีดอกไว้สำหรับสืบพันธุ์นะคะ จัดเป็นพืชชั้นสูงได้แก่พืชส่วนมากที่เราพบเห็นอยู่ทั่วไปนะคะอย่างเช่นอะไรคะที่สตางค์บอกเห็น เห็นอะไรคะลูก
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบเนี่ยก็จัดว่าเป็นพืชดอกนะคะเด็กๆเห็นอะไรกันอีกบ้างคะรอบตัวเราสวัสดีค่ะเฟอร์รี่นะคะมาต่อกันเลย
ดอกมะลิ
ดอกมะลินะคะมีอะไรอีกคะรอบตัวเรา
ดอกเข็ม
ดอกเข็มดอกอะไรอีกคะลูกที่อยู่ในบ้านของเราค่ะ ดอกอะไรนะ ดอกกล้วยไม้มีไหมคะ มีไหม
ดอกทานตะวัน
ดอกทานตะวันดอกกล้วยไม้ดอกอะไรอีกคะลูก
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบอะไรอีกคะที่เราเห็นพบเห็นได้ทั่วไป นะคะดอกอะไรอีกคะ
ดอก
เคยเห็นดอกอะไรอีกบ้างลูกดอกดาวเรืองนะคะ
ดอกอัญชัน
ดอกอัญชันนะคะ very good student อันนี้ก็คือที่เราพบเห็นได้อยู่ทั่วไปนะคะพืชดอกนะคะที่เด็กได้พูดกันมานะคะ
ดอก
ครับผมนะคะพืชดอกเนี่ยหมายถึงนะคะ พืชที่เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วเนี่ยจะมีดอกไว้สำหรับสืบพันธุ์นะคะจัดเป็นพืชชั้นสูงนะคะเรียกว่าพืชชั้นสูงนะคะ ที่เราพบเห็นได้โดยทั่วไปนะคะเด็กๆเห็นไหมอันนี้เป็นดอกอะไรคะลูกดอก
ดอกบัว
อันนี้เป็นดอกมะลินะคะอันนี้เป็นดอกอะไรคะดอกฟักทองเอาไปทานได้นะคะต้มทานได้เด็กๆเคยทานไหม ดอกฟักทองต้มจิ้มน้ำพริกอร่อยมากอันนี้เป็นดอกอะไรคะดอกมะเขือนะคะที่เราไหว้ครูเนี่ยเราไปหาดอกมะเขือมาเด็กๆเห็นไหม
ไม่เคยค่ะ อัญชัน
นะคะดอกมะเขือมาไหว้ครูนะคะอันนี้เป็นอะไรดอกอะไรคะ
ดอกบัว
ดอกบัวนะคะ
ดอกบัว
มีสีม่วงสีขาวนะคะอันนี้เป็นดอกอะไรคะ
ชอบสีชมพู
สีชมพูก็สวยนะคะที่เขาปลูกไว้ในคลองหรือว่าในอ่างบัวหน้าบ้านนะคะไว้
หนูก็มีค่ะแต่ตายแล้ว
ประดับตกแต่งนะคะ เราต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ ทีนี้อันนี้เป็นดอกอะไรคะลูกดอกอะไรดอกลำไยนะเด็กๆเห็นไหมลำไยเนี่
ดอก
ดอกลำไย
ยก็มี ก่อนที่เขาจะเป็น
บ้านหนูปลูกค่ะ
very good ค่ะสตางค์นะบ้านสตางค์ทำลำไยนะคะก็คือ ก่อนที่จะเป็นลูกเนี่ยมันก็จะออกดอกแบบนี้ก่อนนะคะพอเป็นดอกแบบนี้แล้วก็จะเป็นลูกแบบมะเขือพวงเล็กๆแล้วก็จะเป็นลูกใหญ่นะคะก่อนที่เราจะได้มาทานกันเนาะนะคะตัวอย่างพืชดอกนะคะ
ไม่ใช่พวกเล็กครับ
ครับผม
ไม่ใช่พวกเล็กครับในสวนลำไยของหนูมีลำไยเพียบเลย
ว้าวมีลำไยเพียบเลยนะคะสตางค์เคยเห็นตอนที่มันออกดอกไหมคะลูก เคยเห็นไหม นะคะ
เคยค่ะ
สวัสดีค่ะกุ๊กกิ๊กนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่พืชดอกเลยนะคะตัวอย่างพืชดอกนะคะ มีแบบไหนบ้างนะคะอันนี้ดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณเด็กๆเคยเห็นไหมคะ เคยเห็นไหมลูก
เคย
สวยมากๆเลยนะคะสวยมากๆครับผม
เคยค่ะ ข้างบ้านมี
สวยมากนะคะ ดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณเนี่ยเขานิยมปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ หรือนะคะตามสวนเนี่ยนะคะ เพราะว่าอะไร
เอาไว้นี่
มันเป็นไม้มงคลนะคะ
อีแม่
เชื่อว่าดอกคูณหรือราชพฤกษ์เนี่ยของมันเป็นไม้มงคลของคนไทยนะคะ ก็คือเหมือนเราปลูกไว้หน้าบ้านเนี่ยก็จะค้ำคูณนะคะ ค้ำคูณนะคะ อันนี้ดอกอะไรคะลูกดอก ชบา
บา
เด็กๆเคยเห็นไหมคะ
หนูเคยเห็นค่ะดอกชบา
very good ค่ะชบา
บ้านหนูก็มีค่ะ
มันมีหลายสีมากเลยนะคะ มีสีเหลือง สีขาว สีชมพูนะคะ สีอันนี้เป็นสีบานเย็น เด็กๆก็เห็นสีอะไรอีกบ้างคะลูก
หนูสีบานเย็นบ้านหนูมี
สวยมากๆนะคะ อันนี้ก็คือพืชดอกในเด็กๆเห็นเกสรไหมคะนี่คือเกสรนะคะ ที่ใช้ในการผสมนะคะ ผสมเกสรนะคะอันนี้ดอกชบาสีขาวนะคะ อันนี้ดอกอะไรคะลูก
ดอกชบา
ดอกบัวหลวง
ดอกบัว
บัว
นะคะอันนี้ดอกบัวอะไร บัวแดงนะคะ
บัวแดง
มันก็จะมีหลายสีเหมือนกันนะ สีขาว สีชมพู สีเหลืองนะคะบัวหลวงเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นดอกใหญ่ๆสวยๆนะคะ
บ้านหนูก็มีบัวหลวงค่ะ
ดอก เด็กๆเคยทานฝักบัวหลวงไหมก่อนที่จะมาเป็นดอกแบบนี้มันจะเป็นฝักบัวก่อนใช่ไหมคะ เคยทานไหม
กินครับไม่เคยค่ะ
ที่มันเป็นเม็ดกลมๆอะค่ะ เป็นเม็ด
มันจะ
เม็ดเรียวๆวงรีนะคะ
มัน
ไม่ใช่เม็ดกลมๆลูกนั่นแหละที่อร่อยมากเลย
แต่ว่าหนู
มันก็แกะมามันก็จะมันๆใช่ไหมคะ
คะ
อันนี้เขาเรียกเม็ดบัวหลวง ก่อนที่จะมาเป็นดอกเนี่ยจะเป็นเม็ดบัวว่าไงครับ
teacher ปุ๊กปิ๊กคะ นั่นแหละตาหนูชอบกิน
อ๋ออร่อยมากแล้วแพงด้วยใช่ไหมครับกระเป๋าตังค์เนาะเพราะว่ามันหายากเขาก็ต้องไปเอามาจากที่คลองเลยนะคะทีนี้เป็นบัวแดงนะคะอันนี้จะนิยมปลูกตามบ้านนะคะบัวแดงบัวหลวงก็จะส่วนมากจะอยู่ในคลองนะคะอันนี้ดอกอะไรลูกที่ใช้ไว้คุณ
มะลิ
ดอกมะลินั่นเองนะคะนี่ดอกอะไรคะดอกเข็มนะคะที่ใช้ไหว้คุณครูนะคะเชื่อว่าอะไรคะลูกดอกเข็มเนี่ยมันจะเป็นแหลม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 นะคะแล้วมันก็จะค่อยบานเนี่ยดอกเข็มก็เหมือนกันมีปัญญาเฉียบแหลมนะคะการมีสติปัญญาเฉียบแหลมเฉียบคมนั่นเองนะคะ
เข็ม
เมื่อกี้เป็นสีชมพูอันนี้สีเหลืองมีสีอะไรอีกบ้างครับที่ลูกเคยเห็น
โหนี่ก็เคยกินนะดอกเข็มอ่ะ
มันกินได้นะคะตรงไหนครับ
ค่ะ
ตรงเกสรใช่ไหม
หนูเคยกินตอนอนุบาล3กับเพื่อน
มันอร่อยมากมันเป็นธรรมชาตินะคะซึ่งเวลาที่เด็กๆดึงดอกมาแล้วเด็กก็ดึงเกสรตรงนี้ใช่ไหมคะ
หนูกินสีแดงค่ะ
แล้วมันก็จะเป็นน้ำหวานๆนั่นแหละอันนี้คือเกสรของมันนะคะที่ผึ้งชอบมาตอมนะคะมาดูดน้ำหวานนี่แหละจากดอกเข็มนะคะนี้เด็กๆก็เห็นสีอะไรบ้างคะลูกมีสีแดงสีขาว
แดงเหลือง
เคยเห็นสีส้มสีแดงสีชมพูสิ
สีเหลืองสีชมพู นะคะมีหลากหลายสี
นี่ไง
บ้านหนูมีสีขาวค่ะแล้วก็สีแดง
มากๆว้าวนะคะ สวยมากนะคะอันนี้ดอกดาวเรืองใครเคยเห็นบ้างคะดาวเรือง
หนู
หนูเคยเห็นค่ะ
เคยเห็น
นะคะสวยมากๆนะคะที่เวลามีทุ่งดาวเรืองหรือทุ่งทานตะวันเป็นไงคะลูกที่เขาจะทำเป็นจัดเป็นคาเฟ่นะคะที่เราได้ไปเที่ยวไปจิบกาแฟนะคะเนี่ยเดี๋ยวนี้นะคะก็จะนิยมใน
เอามา ใส่ในพวงมาลัย
ในสวนดอกไม้ใส่ในพวงมาลัยนะคะนี่ดอกอะไรคะ
มะเขือ
มะเขือนะคะ
เขือเขือ
มะเขือ
ก่อนที่เราจะเป็นมะเขือเนี่ยก่อนที่มันจะเป็นมะเขือเนี่ยมันก็จะเป็นดอกแบบนี้มาก่อนนะคะเด็กๆเคยกินมะเขือไหมลูก มะเขือเปราะมะเขือ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยอ่ะ
กรอบ
ป้าหนูชอบกิน
อร่อยมากนะกินกับน้ำพริกกะปินะคะหรือจะเป็นน้ำพริกปลาร้านะคะหรือน้ำพริกอื่นๆก็ได้หรือจะเอามาทำแกงเขียวหวานก็ได้เอามาผัดเอามาต้มก็ได้นะคะ นี่พริกอะไรคะ อันนี้เป็นพริก เป็นพริก
หยวก
ใช่ค่ะมันเม็ดใหญ่เนาะจะเป็นพริกหยวกนะคะก่อนที่จะเป็นพริกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพริกขี้หนูพริกชี้ฟ้าเนี่ยมันก็จะมีอะไรก่อนคะลูกมีดอกก่อนนะคะแล้วจึงกลายเป็นผลนะคะ ตัวอย่างพืชที่มีดอกไปแล้วต่อไปเรามาดูตัวอย่างพืชที่ไม่มีดอกเป็นอย่างไรนะคะเด็กๆรู้จักมอสไหมคะลูกมอส
ไม่เคย รู้จักค่ะ
เด็กๆเคยไปน้ำตกไหมลูกนะคะหรือในลำธารเนี่ยแล้วมันจะเป็นไอ้สีเขียวๆอ่ะ
แต่หนูเคยเห็น
มันเป็นตรงนี้มันเป็นพืชนะคะลูกที่สีเขียวๆน่ะขึ้นมาตามโขดหินนะคะแล้วที่ เราระวังลื่นนะคะเห็นไหมอันนี้เป็นรูปของตัวอย่างน้ำตกนะคะซึ่งมันก็จะอยู่กับ
ตอนน้ำตกกันนึกว่าตะไคร่น้ำ
ความชื้นนะคะหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรคะระวังลื่นขี้ตะไคร่น้ำนะคะตรงนี้มันเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับผม
พี่ช่วยรู้ไหมครับ นั่นแหละแต่ว่าหอมแดง มันมีดอกไหมอ่ะ
แดงมีดอกไหม ไม่มีครับลูกมันจะเป็นต้นตั้งขึ้นมาเลยครับนะจะเป็นต้นหอมขึ้นมาเลยครับลูกนะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเด็กๆมาดูเรื่องของมอสต่อนะคะตรงนี้เนี่ยก็คือสีเขียวๆเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะแต่เขาเป็นพืชที่มันไม่มีดอกคือมันจะเป็นแบบเขียวๆแบบนี้เต็มไปหมดเลยนะคะต่อไปเฟิร์นเด็กๆรู้จักต้นเฟิร์นไหมคะ เคยเห็นไหมลูก
รู้จัก
ไม่รู้จักเลยอ่ะ
ที่เขาใช้ประดับนะคะใช้ประดับที่บ้านนะคะหรือจะอยู่ในคาเฟ่ก็มีนะคะต้นเฟิร์นมันจะไม่มีดอกมันจะมีแต่ใบนะคะเดี๋ยวเราไปตรวจสอบความเข้าใจนะคะในขั้นตอนการทำกิจกรรมนะคะให้เด็กๆเนี่ยไปสำรวจพืชที่มีดอกนะคะสิ่งที่เด็กๆสำรวจก็คือให้สำรวจเป็นที่บ้านของเรานะคะสำรวจพืชดอกแล้วทำอะไรต่อนะคะให้วาดรูปพืชดอกนะคะลงใน เป็นในสมุดวิทยาศาสตร์นะคะดูในสมุดเปล่าก็ได้นะคะแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะให้สำรวจมา5ชนิดนะคะ อันดับแรกคือให้เด็กๆเนี่ย ไปตรวจสอบนะคะพืชดอก5ชนิดนะคะที่บ้านที่เด็กๆบอกว่ามีดอกกุหลาบดอกมะลิดอกกล้วยไม้ ดอกดาวเรืองดอกทานตะวันสมมุตินะคะเด็กๆฟังที่ teacher พูดก่อนนะคะให้จบก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยๆถามนะลูกอย่างเช่นเด็กๆก็เขียนลงไปดอกมะลิดอกทานตะวันนะคะดอกอะไรบ้างคะดอกมะเขือได้ไหม ได้นะคะดอกอะไรอีกลูก ดอกชบา ดอกรักนะคะที่มีนะคะ แล้วพอเด็กๆเขียน
ดอกดาวเรือง
ได้ครับลูกแล้วเด็กๆเขียนนะคะ เด็กๆ
ดอกอัญชัน
ก็วาดรูปนะคะ หลังตรงที่เด็กๆเขียนได้เลยนะคะ โอเคไหม นะคะ หรือนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยถ่ายรูปมาก็ได้นะคะ take a photo กับดอกไม้โอเคไหมให้ teacher ให้เด็กๆเนี่ยวาดรูปมา 5 ดอกนะคะ แล้วก็เขียนอย่างเช่น ดอกมะลิเด็กๆก็เขียนมะลิแล้วก็วาดรูป
teacher ครับถ่ายรูปแล้วก็เอามาติดเหรอ
แต่ที่เด็กๆจะให้ถ่ายรูปมาจะให้ถ่ายมาแค่คนละ1ดอกเท่านั้นโอเคไหมครับแค่คนละ1ดอก โอเคก็ สักครู่นะคะก็ เด็กๆนะคะสำรวจมา5ดอกเนาะในบริเวณบ้านของตนเองแล้วก็วาดรูปให้สวยงาม5ดอกนะคะ
teacher ครับถ่ายรูปแล้วก็เอาไปติดเหรอ
อ๋อไม่ครับแต่ตรงที่ teacher ให้หนูถ่ายก็คือให้หนูถ่าย1ดอกที่เราชอบโอเคไหมครับ1ดอกที่เราชอบเช่นเฟอร์รี่ชอบดอกมะลินะคะแล้วที่บ้านเฟอร์รี่ก็มีดอกมะลิเฟอร์รี่ถ่ายรูปคู่กับดอกมะลิโอเคไหมครับจะถือก็ได้หรือว่าจะเอากล้องแล้วก็ตั้งเองแล้วก็
ครับ
take a photo เอาสวยๆเลยโอเคไหมคะให้
เอาต้นคูณ
ได้ครับต้นอะไรก็ได้เอาอย่างเดียวนะคะที่เราคิดว่าเราชอบที่สุดดอกไม้ชนิดนี้ถ่ายรูปมานะคะส่วน5อย่างเมื่อกี้ให้เด็กๆวาดเอาโอเคไหมแล้วให้เลือกมา 1อย่าง
จะออกดอกไหมอ่ะมันจะออกดอกไหมอ่ะ
ถ้าไม่มีต้นคูณก็เอาเป็นดอกอย่างอื่นก็ได้ค่ะเฟอร์รี่เป็นดอกมะเขือก็ได้นะคะดอกดาวเรือง
teacher ครับมันจะขึ้นดอกไหม
เดี๋ยวให้เด็กๆไปสำรวจก่อนเนาะโอเคไหมนะคะ
ครับไม่จะมีดอก
แล้วเดี๋ยว teacher ปุ๊กปิ๊กนะคะจะส่งนะคะใบงานเมื่อกี้ให้เด็กๆนะคะในไลน์เลยนะคะเด็กๆ put your hand together นะคะ and say thank you teacher นะคะเดี๋ยวเราจะไปเบรกกันเนาะone two three
Thank you, teacher.
Thank you teacher.
See you.